สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรครับวันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับการ เพาะเมล็ดมอนเตอร่านะครับอันนี้สั่งจากเน็ตมานะครับ เมล็ดมอนเตอร่าเนี่ยครับ ก็ โดยใช้ อุปกรณ์ครับสแม็ก สแฟกนัมมอสนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็ดินนะครับสามอย่างนะครับที่ผมจะทดลองนะครับ ใช้ในการเพาะเมล็ดมอนเตอร่านะครับอันนี้สั่งมาจากเน็ตนะครับ ครับ ก็จะดูว่าอย่างไหน ออกดีกว่ากันนะครับหรือใช้ได้ดีนะครับ ซึ่งผมสั่งจากเน็ตมานะครับอ่านี่ก็ไปหาร้าน ขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับ หรือร้านเพาะต้นไม้นะครับจะมีขายครับสแฟกนัมมอสนะครับ นี่ครับก็ใส่ แก้วพลาสติกครับง่ายๆนะครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติก มัดถุงพลาสติกอีกทีนะครับใส่เมล็ดนะครับ บรรจุไปก่อนนะครับ สำหรับช่วงนี้ครับเป็นที่ฮิตนะครับสำหรับ มาไม้ประดับนะครับ พวก มอนเตร่าพวกไม้ด่างอะไรนี่ครับ ตอนนี้ก็สั่งจากเน็ตมาครับ พวกต้นทุนต่ำนะครับ <laughs> ใช้การเพาะเมล็ดเอานะครับ ก็หลังจาก ได้นี้ก็จะ ใช้เม็ดหยอดลงไปนะครับ ครับสำหรับ เม็ด เมล็ดมอนเตร่านะครับ มอนเตร่านะครับก็เนี่ยครับสั่งจากเน็ตมาครับมันงอกบ้างแล้วนะครับก็จะ ใส่ไปนะครับทดลองอยู่สามอย่างนะครับ ทดลองอยู่สามอย่าง อันไหนได้ดีก็ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวจะมี <coughs> รีวิวให้ดูนะครับ นี่หลังจากที่ตัดภาพมาที่ระยะ สิบถึงสิบห้า วันนะครับก็ผลการทดลองมาแล้วครับ นี่ครับ ใส่สแฟกนัมมอสนะครับ จะงอกไวมากนะครับ สำหรับ เนี่ยครับสแมกนัมมอสครับออกไวมากครับ ผลการทดลองออกดีมากครับ ในการเพาะนะครับเมล็ดนะครับ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับเนี่ยครับขุยมะพร้าวจะออกช้านิดนึงนะครับ ออกช้านิดนึงแต่ก็งอกอยู่นะครับ ออกช้ากว่าสแม็กสแฟกนัมมอสนะครับ ก็ อันดับหนึ่งก็เป็นเนี่ยครับ สแฟกนัมมอสแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ส่วนดินนะครับผมทดลองอีกอย่างหนึ่งคือดิน ดินเพาะปลูกนะครับ เนี่ยครับเหมือนกันครับแต่งอกช้าครับ ใส่ดินเพาะนะครับ ใส่ดินเพาะนะครับหั่นเล็กๆนี่ครับ เนี่ยครับเรียงลำดับนะครับ นี่ครับ ให้เห็นกันจะๆเลยครับอันไหนจะออก เร็วออกช้านะครับก็เพื่อนๆไปทดลองทำได้นะครับ นี่ครับสำหรับ ผู้ที่ต้องการเพาะเมล็ดเมล็ดต่างๆนะครับไม่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะ เมล็ดมอนเตร่านะครับ นี่ครับ ตัดสินเอาเองนะครับหรือใช้ประสบการณ์เองนะครับไปทดลองทำครับ โอเคครับสวัสดีครับ